สวัสดีครับ ทำไมคนที่โปรไฟล์ดีไม่ค่อยจะลงเอยกับฝรั่งชาวต่างชาติที่โปรไฟล์ดีนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ แต่ละวันเนี่ยหนูได้รับคำถามเข้ามาหลังไมค์เยอะมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการออกเซ่กับฝรั่งนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ แทบจะ 99% ของคนที่โปรไฟล์ดี การศึกษาดี หน้าที่การงานดี สังคมดีนะครับ คนกลุ่มนี้เขาจะมีระบบความคิดที่รอบคอบ เข้าถึงแหล่งข้อมูลได้เยอะมากๆ แล้วก็จะมีเพื่อน มีฝูง มีคนคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาเยอะมากๆ และตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีระบบความคิดที่ค่อนข้างจะซับซ้อน และก็มีเงื่อนไขกับตัวเอง ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ต่างกับคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว คนกลุ่มนี้ เขาจะไม่ค่อยซับซ้อนนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีเงื่อนไขในชีวิต ถ้านัดเจอกันออกเดท ไปก็คือไป ไม่ไปก็คือไม่ไปนะครับ จะไม่ค่อยมาเสียเวลาพูดกันดึงเกม เหมือนกับคนที่โปรไฟล์ดี คนที่โปรไฟล์ดีเนี่ย จะคิดทบทวนใช้เวลาในการตัดสินใจนานและก็เยอะ มี choice มีตัวเลือก มีข้อมูล เข้ามาสนับสนุนความคิดเยอะมากๆ จนในที่สุดเนี่ย ก็ดึงเกม แล้วก็ กลายเป็นว่าปฏิเสธที่จะไปเจอ ปฏิเสธที่จะไป มีประสบการณ์ในการ นัดเจอกันพูดคุยกันเห็นหน้ากันนะครับ ทำให้ฝ่ายฝรั่งที่เขามา holiday สมมติว่าเขามา holiday 30 วัน เขามาตามแผน 1 2 3 4 5 เขาจะต้องวางแผนว่าวันนี้จะไปไหนทำอะไรบ้างนะครับ เขาคงไม่มีเวลามากพอที่จะไปมองหาใครทั่วทั้งประเทศนะครับ เขาเพียงแค่ว่ามาเจอคนนี้ แต่ถ้าคุณทำให้เขา รู้สึกประทับใจในครั้งแรก มันก็จะเป็น แต้มต่อให้คุณนะครับ ในอนาคตพัฒนาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นแฟนก็แล้วแต่นะครับ แต่คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย เขาจะทราบเรื่องนี้ เขาจะสามารถรับมือได้กับเรื่องนี้นะครับ เขาจะรับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างดีนะครับ เพราะเขารู้ว่าจะต้องทำยังไง นะครับ แต่คนที่โปรไฟล์ดีเนี่ย ก็มักจะถามเข้ามาว่า แล้วจะทำยังไงต่อในเมื่อปฏิเสธเข้าไปแล้ว จะนัดใหม่ได้ไหมนะครับ อันเนี้ยมันเป็นปัญหานะครับ เพราะว่า อยากให้ลองมองกลับกันเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ เราก็คงไม่มีเวลาไปมองหาใครทั้งประเทศนะครับ ถ้าเราไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจครั้งแรกนะครับ เราก็คงจะจำไปจนวันตายนะ อันนี้มันก็คล้ายๆกันนะครับ สถานการณ์เดียวกัน แล้วคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็จะหยิบชิ้นปลามันไปกินนะครับ เพราะคนที่ไปเที่ยวเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจครั้งแรก เขาก็จะแฮปปี้แล้วก็มีความสุข แล้วก็คนนั้นก็จะถูกเลือกเป็นคนที่เขาชอบอันดับต้นๆนะครับ กับอีกคนที่คุยกันมาเนี่ย แต่ซับซ้อนเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ไป อันนี้ก็ไม่ทำ ก็กลายเป็นว่าเขาก็คือเขามาเที่ยวเขามารีแลกซ์นะครับ เขาไม่ได้อยากจะมาเพิ่มอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเครียดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่ happy ไม่ enjoy กับสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะชวดไปนะ คือแทนที่จะอาจจะพัฒนาเป็นแฟนได้แฟนที่โปรไฟล์ดีก็ไม่ได้นะครับ แต่คนกลุ่มนี้ก็จะไป match นะครับ ไปตรงกับคนที่ทั่วๆไปนะ คือคนกลุ่มนั้นเขาก็จะ relax กว่านะ เขาก็จะตามใจคนกลุ่มนี้มากกว่านะครับ ส่วนคนที่โปรไฟล์ดีก็จะไป match กับคนที่ตามใจพวกเขานะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะสังเกตว่าทำไมคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย เขามีโอกาสได้เจอกับคนที่ร่ำรวย หรือว่าได้แฟนที่โปรไฟล์ดีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เท่าที่หนูสัมผัสมาจากประสบการณ์จริงนะครับ ขอบคุณครับ